ลำดับต่อไป เป็นพิธีกล่าวคำถวายส่วนต่อขยายสภาธรรมกายสากล สำหรับผู้แทนสาธุชน นำกล่าวคือ กัลยาณมิตรรจิต ลักษินาพรทิพย์ และกัลยาณมิตรคมสันชุนเจริญ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการัง กะโร มาเซ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิเมมะยัง ภันเต
อิเมมะยังพันเต
อิเม
ธัมมกายัสสภายะ
ธัมมกายสภายะ
กะ
ทะธนะปูรณัตถายะ
ชะธนะปูรณัฏฐายะ
อายะ
มูละปัจเจยะ
มูล
มูล
ปัจจเย
เอ พุทธเย
สปะริวาเร
สะปะริวาเร
สัพพะ ปาเร
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุ
นิยาเทมะ
นียาเทมะ
นียา เท
สาธุโน ภันเต
สาธุโนพันเต
สาธุ
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
ภิก
อิเม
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 ธัมมกายัสสภายะ
ธัมมกาย
ธัมมะ
สภายะ
สะ
ทะธนะปูรณัตถายะ
ชะธนะปูรณัฏฐายะ
ตะธนา นะ
มูละปัจจเย
มูลปัจจเย
มู
สปะริวาเร
สะปะริวาเร
สะ วา
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปะ ตัง โต
อัมหากัง
อัมหากัง
อา
ทีฆรัตตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
อายะ
สุขายะ
สุขายะ
สุขา
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ส่วนต่อขยายสภาธรรมกายสากล
ส่วนต่อขยายสภาธรรมกายสากล
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ส่วนต่อขยายสภาธรรมกายสากล
ส่วนต่อขยายสภาธรรมกายสากล
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอด
สาธุ ลำดับต่อไป เป็นพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคือ กัลยาณมิตรสุภาพรพดุงตันตระกูล และกัลยาณมิตรแพทย์หญิงอุดมลักษณ์มงคล เรียนเชิญครับ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมยังพันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สาปาริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สาปาริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
สา ตั้งใจกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลและรับพรพระกันนะ ให้วางใจเบาๆเข้าไปในกลางดวงบุญ ที่เป็นดวงสว่างติดหน้าที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด พร้อมนั่งตึกระลึกถึงผู้ที่เราจะตั้งใจ อุทิศส่วนกุศลให้แบ่งบุญให้ ไม่ว่าท่านทั้งหลายเหล่านั้นจะมีอยู่หรือละโลกไปแล้วก็ตาม อันได้แก่ผู้มีพระคุณของเราทั้งหลาย มีคุณแม่คุณพ่อปู่ย่าตาทวดบรรพบุรุษ ครูบาอาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชน บุคคลนั้นเป็นที่รักของเราทั้งหลาย รวมทั้งเทวดาที่รักษาอยู่ของเรา เทวดาที่รักษาพระพุทธศาสนาเทวดาที่เป็นสมาธิทั้งหลาย อีกทั้งคู่เวรคู่กรรมที่เราเคยผิดพลาดล่วงเกินกันมา เราก็ขอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน และแบ่งบุญให้ตามส่วนแห่งกรรมนั้นแล้วเรารับพรพระกันนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัมภโร วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีขายุโกภวสัพพิติโย วิวัชชันตุสัมภโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัมภโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง
อายุวัฏโก
ธนวันทโกสิริวันทโกยสวันทโกพลวันทโกนวันทโกสุขวันทโกโหตุสัพพทานทุกขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัตถวาเน อันตรายาปิวินาสันตุจเตชะสาชยสิท
ธิธนัง
ลาภังโสทิภาคยังสุขังพลังสิริอา
ยุจวัน
โนจะโพคังวุนทิจยสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพ
พมัง
คลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเว นะสัทธาโส
นะสัทธาโส
ทีภวันตุเตภวตุสัพ
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสัง
รังขันตุสัพพเทวตาสัพพสัง ฆานุ ภาเว นัสทธาโส ทีภ
ภ
วันตุเต
วันตุ
สาธุ
ตั้งใจบูชาพระกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสหาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ลูกหลานพระเดชพระคุณหลวงปู่คุณครูแม่ใหญ่คุณยายอาจารย์ และยอดนักสร้างบารมีทุกท่าน พร้อมทั้งครอบครัวบริษัทบริวาร ทั้งที่อยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศทั่วทั้งโลก จงมีแต่ความสุขความเจริญ ความรุ่งเรืองในร่มเงาบวรพระพุทธศาสนา ให้สมปรารถนาในสิ่งที่ดีงามทุกประการ ทุกโศกโรคภัยปัญหาอุปสรรคใดๆที่มีอยู่ ให้มาลายหายสูญไปเป็นอัศจรรย์ ให้มีอายุขัยยืนยาวได้สร้างบุญสร้างบารมีไปนานๆ ปฏิบัติธรรมก็ขอให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่าย พร้อมทั้งมีสมบัติใหญ่สมบัติมากมายติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติ และได้ติดตามตามติดมหาปูชนียาจารย์สร้างบารมีไปให้ถึงที่สุดแห่งธรรมจงทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ